นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในการโพสต์ Affiliate Shoppy ลงใน Lemon แปด มีวิธีการทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบและมีอะไรเป็นข้อห้าม ไปดูกันเลย
เริ่มแรกไปที่ Shoppy เลยครับ จากนั้นให้เราคลิกคำว่าฉัน นั้นให้เราคลิกคำว่า Affiliate ถ้ายังไม่ได้สมัครก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ Affiliate Shoppy
ต่อเลยนะครับ เมื่อกด Affiliate Shoppy แล้วก็กดที่บัญชี เราจะเห็น Collection ของฉัน เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไปเลย
ใน Collection ของฉันเราสามารถเพิ่มสินค้าได้นะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่ โดยพิมพ์ตามนี้นะครับ ระบบจะวิ่งเข้าไปสู่บ้านแดง เราก็สามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับทำคอลเลกชันแบบง่ายๆใน Shoppy เพื่อไปโพสต์ตามสถานที่เพื่อไปโพสต์ตามแอปต่างๆ ที่เขาอนุญาตให้โพสต์นะครับ เพื่อสร้างรายได้หรือว่าสร้างค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ มีวิธีการยังไงนะครับลำดับแรกเราเข้าไปที่หน้าจอนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่าฉันนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า Affiliate หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าคอลเลกชันของฉันนะครับ แตะไปที่คอลเลกชันของฉันเลยนะครับ ก็จะออกมาสู่หน้าจอนี้นะครับ ซึ่งผมลงสินค้าไว้บางส่วนคอลเลกชันของเรานี้นะครับ ซึ่งสินค้าเหล่านี้นะครับ เราก็สามารถจัดเป็นหมวดหมู่ได้นะครับ โดยกดข้างล่างนะครับ การตั้งค่าคอลเลกชันของฉันกดเข้าไปเลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นลิงก์ของฉัน เราไปดูกันว่าตัวแรกคืออะไร ตัวแรกถ้าเป็นลิงก์ของฉันก็จะเป็นในนี้นะครับ ลิงก์ต่างๆ ที่เราโพสต์มาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับของ Shoppy นะครับ อันนี้เป็นลิงก์นะครับ ส่วนอันที่สองกลุ่ม สามารถสร้างกลุ่มได้นะครับ สร้างกลุ่มสินค้าแต่ละแต่ละรายสินค้าของผมจะเป็นสมุนไพรติดบ้านใช้ในครัวเรือนเกษตร หรือว่าแฟชั่นพวกนี้ครับ เราก็สามารถสร้างกลุ่มได้นะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ ข้อมูลทั่วไปในการตั้งหัวข้อ ตั้งหัวข้อ collection นี้เป็นอะไร อย่างผมจะตั้งก็ว่าสินค้าขายดีนั่นเองนะครับ ตั้งชื่อคำว่า collection นะครับ แล้วก็ลิงก์ collection ของฉันเนี่ยครับ ก็จะเป็นลิงก์นี่แหละครับ เราจะเอาไปวางตามสถานที่ต่างๆนะครับ แค่นั้นเองครับ ทีนี้วิธีการนำสินค้าเข้ามาเขาทำอย่างไรนะครับ เราไปที่โปรไฟล์นะครับ กดคำว่า Affiliate นะครับ ผมจะดูสมุนไพรสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะเป็นแบบเพชรสังฆาตนะครับ เพชรสังฆาตเพชรสังฆาตนี่จะดูแลเรื่องของการเป็นริดสีดวงนั่นเองนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้นะครับ ก็ผมก็กดแชร์นะครับ กดคำว่าแชร์แล้วกดคำว่า collection ของฉันเนี่ยแตะเข้าไปเลยนะครับ หลังจากแตะเข้าไปแล้วนะครับ ก็กดทำการบันทึกนี่ครับ หลังจากที่เราบันทึกแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจสอบก็ได้ครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วปุ๊บสินค้าเราก็จะมาอยู่ในหน้า collection ของฉันที่เราเอาไปที่ collection ของฉันแล้วเราลองไปตรวจสอบดูว่าสินค้านี้ไปที่ collection ของเราไหม แล้วก็มาตรวจสอบที่ collection นะครับ นี่ครับสินค้าเพชรสังฆาตก็จะมาอยู่ในนี้นี่เองนะครับนี่นะครับ เมื่อเรากดแชร์ตรงนี้ไปแล้ว สินค้าตัวนี้ก็จะไปด้วยนั่นเอง เราสามารถทำการตลาดได้หลาย ๆ กลุ่มนั่นเองนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคโอเคนะครับ ต่อเลยทีนี้เรากดไปที่แชร์ คลิกคำว่าคัดลอกลิงก์ได้แล้วออกจากตรงนี้กด สาม ขีดข้างล่าง ไปที่ Lemon แปด คลิกเข้าไปเลย ไปที่โปรไฟล์ คลิกคำว่าแก้ไขโปรไฟล์ เลื่อนลงข้างล่างสุด เราจะเห็นคำว่าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ให้เราเอามือแตะ แล้วเราก็วางได้เลย จากที่เราวางแล้วมาอยู่ใต้ชื่อช่องนี้นะครับ หากลูกค้าดูสินค้าที่ผมโพสต์ สมมติว่าผมโพสต์ตัวนี้ไปแล้ว ซึ่งผมทำการโพสต์เป็นภาพวิดีโอสั้นนะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูแล้วสนใจก็ก็แนะนำให้คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ระบบก็จะวิ่งเข้าไปสู่ Affiliate Shoppy ตรงหน้า Collection ของฉันนั่นเองนะครับ ซึ่งเราปักตะกร้าไว้อยู่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็เลือกซื้อสินค้าตามที่เห็นและก็ตามที่เราต้องการได้เลย ค่าคอมมิชชั่นก็เป็นของเรานั่นเองนะครับ ลองทำดูนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในการทำ Lemon แปด เราไม่สามารถที่จะปักตะกร้าวางลิงก์ในคอมเมนต์หรือก็วางลิงก์ในโพสต์ได้ เพราะฉะนั้นก็ตามแบบนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับผม